กุหลาบจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขนาดประมาณหกเซนค่ะ สิบโทนสีนะคะ สีขาว สีครีมค่ะ สีครีมนะคะ สีโอรสพีชค่ะ โอรสพีชนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีนูดค่ะ สีนูด สีแดงสดค่ะ แดงสดค่ะ สีส้มอิฐนะคะ สีส้มอิฐค่ะ สีชมพู สีเหลืองค่ะ สีฟ้าหวานพาสเทลนะคะ แล้วก็สีม่วงหวานพาสเทลค่ะ สิบโทนสีนะคะ ชอบสีอะไรนะคะ เพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ หรือว่าชอบสีอะไรนะคะ แจ้งสีมาได้เลยนะคะ เจี๊ยบทำให้ได้ทุกสีค่ะ ดอกกุหลาบกระดาษสา ขนาดประมาณหกเซนนะคะ จากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ